วัง
อันนี้อ่าฮะ
นี่วังวังใช่อันนี้คือเพชรเกษม
นี่เป็นการประชุมเตรียมความพร้อมของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อเตรียมวางแผนอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้ที่มาร่วมงานจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวันพ่อ
อันนี้อันนี้อันนี้มี ลงไปทางไหน อันนี้อันนี้เป็นริมถนนเพชรเกษม
แม้งานในครั้งนี้จะเป็นเพียงการมีส่วนร่วมช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพียงส่วนหนึ่งของงานแต่อาสาสมัครทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เขาได้ทำหน้าที่ของพสกนิกรชาวไทยผู้ที่มีใจรักเทิดทูนต่อพ่อหลวงของแผ่นดิน
สองฝั่ง กรณีข้างในมันเต็มหมดแล้วไง นะครับ ในส่วนของอพลเทศบาลเมืองหัวหินนะครับจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการจราจรนะครับของการทำที่จอดรถนะครับอำนวยความสะดวกนะครับรอบๆวังนี้ก็จะจะมีสถานที่นะครับจัดไว้ให้ประชาชนทั่วไปนะครับเข้าเฝ้านะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพลมีเจ้าหน้าที่ของอสแล้วก็ข้าราชการนะครับที่รับผิดชอบเข้าไปดูแลไปช่วยเหลือไปอำนวยความสะดวกตรงนั้นนะครับ
กลุ่มลูกเสือชาวบ้านอำเภอหัวหินก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ในวันนี้ต้องร่วมประชุมวางแผนกันเพื่อเตรียมอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ร่วมงานทั้งชาวอำเภอหัวหินเองและประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดพวกเขารู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พอทรงพระเจริญนี่แบบมันมันมันอึ้งมาเลยอะเรื่องจริงนะเจอกับตัวตัวเองอะถึงได้ว่าอ๋อมัน มันสุดๆอะ
ลูกเสือชาวบ้านก็ต้องออกมาถวายความปลอดภัย และแสดงความจงรักภักดีต่อท่านนะฮะดีใจและก็ยินดีที่จะรับใช้พระองค์ท่านตลอด ชีวิตจะหาไม่ครับ
เช่นเดียวกับประชาชนคนอื่นๆที่ต่างเตรียมความพร้อมเมื่อได้มีโอกาสร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะไปเข้าเฝ้าท่านคือได้เห็นแต่พระพักตร์ท่านก็ชื่นใจแล้วล่ะ
แล้วก็เหมือนว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะใช่ใช่
ที่เราได้อาจจะได้ร่วมอะไร
ค่ะ
ก็เตรียมตัวค่ะ ดีใจตื่นเต้นมาก เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้รับเสด็จแบบ อืม ได้เห็นพระองค์ท่านจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเตรียม เตรียมต้อนรับพระองค์ท่านด้วยความ ด้วยตั้งใจจริง ๆ นะคะ รู้สึกแบบตื้นตันมาก ๆ อืม
นอกจากการจัดเตรียมความพร้อมของประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมงานแล้วพื้นที่บริเวณการจัดงานเองก็มีการจัดเตรียมตกแต่งประดับด้วยธงตราสัญลักษณ์ธงชาติไทยและตกแต่งด้วยไฟประดับอย่างสวยงามสำหรับบรรยากาศในช่วงค่ำคืนตลอดริมสองฝั่งถนนเพชรเกษมมีการประดับประดาด้วยดวงไฟสวยงามสร้างความประทับใจให้กับชาวหัวหินและผู้ที่จะมาร่วมงานจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันพ่อแห่งชาติค่ะ ตลอดสองฝั่งริมถนนบริเวณหน้าพระราชวังไกลกังวลในวันนี้ มีการตกแต่งด้วยไฟประดับอย่างสวยงาม เพื่อเป็นการร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
รู้สึกดีใจมากที่มีในหลวงว่าภูมิใจมากที่มาเกิดอยู่ใน เศวตฉัตรของในหลวงนี้ค่ะ
Make Thailand good.
เออเขา
Thailand good.
เออเขาบอกเมืองไทยดีมากๆ แล้วนายหลวงดีมากๆค่ะ
Yes, yes.
สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย มีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองประเทศด้วยหลักทศพิธราชธรรม กิติพัฒน์ถาวรถ่ายภาพ อรวรรณฤทธิไกร รายงาน
คุณผู้ชมครับและก่อนที่จะถึงวันที่ ห้า ธันวาวันที่ประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนเฝ้ารอนะครับทางเทศบาลเมืองหัวหินครับก็ได้มีการเปิดไฟประดับที่มีการตกแต่งไว้บริเวณหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทุกคนนั้นก็ได้มาร่วมงานต่างก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงครับ
ประดับด้วยธงตราสัญลักษณ์ธงชาติไทย และตกแต่งด้วยไฟประดับอย่างสวยงามในวันนี้
สุดซึ้งเลยเพราะว่ามีความตั้งใจว่าอยากมารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่ารักพระองค์ท่านมากถ้าท่านเสด็จไปไหน ป้าก็จะพยายาม ตามรอรับเสด็จทุกครั้ง
ถ้าเปรียบเสมือนพ่อ
เปรียบเสมือนพ่อค่ะ
พ่ออยู่ไหน เราเป็นลูกคนหนึ่งเราก็ต้องตามมา
เป็นเราก็ต้องตามไป ค่ะวันที่สี่ทุกครั้ง
มาดูแลพ่อ
ค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะพระกรุณาธิคุณพระองค์ท่านแบบรักประชาชนเหมือนลูกหลาน แล้ว ป้าก็ซาบซึ้งมากๆจริงๆค่ะถึงจะต้องตามไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง ที่พระองค์ท่านจะเสด็จไปไหน
เพราะพระองค์ท่านยังเหนื่อยมาตลอด แล้วเราแค่เหนื่อยแค่วันสองวันน่ะ ไม่มีปัญหาเลย นะ เราสบายทุกวันนี้ก็เพราะมีพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่ยึดเหนี่ยว อะไรก็สู้ไม่ได้แล้วประเทศอื่นก็ไม่มี ว่าพร้อมเราพร้อมที่จะมาพ่ออยู่ที่ไหน เราก็มาหาพ่อได้ เปรียบเหมือนต้นโพนะ ในเมื่อต้นโพต้นนี้อยู่มานานแล้ว ลูกก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ดูแลปกปักรักษาต้นโพต้นนี้ตลอดไป เหมือนเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ได้อย่างที่สุดแล้ว ที่เกิดเป็นคนไทย เป็นลูกของพ่อของแม่ ขอให้ทั้งสองพระองค์ อยู่ดูแลลูกของท่านไปตราบนานเท่านาน
และนอกจากนี้นะครับฝ่ายจัดงานก็ได้เตรียมนำพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นภาพสีขนาด เอ สี่ เพื่อเตรียมที่จะแจกให้กับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จบริเวณริมถนนเพชรเกษมในงานพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ได้มีการจัดซุ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงประดับไฟตกแต่งบริเวณถนนราชดำเนินเพื่อให้ประสงค์นิกรชาวไทยได้ชื่นชมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ นอกจากนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนพร้อมใจกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันพรุ่งนี้หลังจากที่สถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองนั้นได้สงบลงและเปิดการจราจรในทุกเส้นทางพื้นที่พรบความมั่นคงโดยเตรียมเวทีบริเวณถนนราชดำเนินเพื่อให้ประชาชนสามารถร่วมกิจกรรมได้ในหลายจุด คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครจัดเตรียมงานเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชบนถนนราชดำเนินซึ่งจะมีการจัดงานของมูลนิธิ ห้า ธันวาประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมจัดซุ้มเฉลิมพระเกียรติประดับไม้ดอกไม้ประดับโดยไฟเฉลิมพระเกียรติจะเปิดในระหว่างเวลา สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เพื่อให้ประชาชนได้มาร่วมกันถ่ายรูปเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาครับ และในเย็นวันนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมหาเถรสมาคมร่วมกับองค์กรเครือข่ายชาวพุทธจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมสวดมนต์เพื่อคุ้มครองประเทศให้สงบสุขณอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขณะที่สวนดุสิตโพลได้เผยผลสำรวจเรื่องคนไทยกับวันที่ ห้า ธันวาคมพบว่าสิ่งที่อยากให้คนไทยทำเพื่อถวายในหลวงมากที่สุด
ประดับด้วยธงตราสัญลักษณ์
คือให้หันหน้าเข้าหากันรักใคร่สามัคคีหยุดทะเลาะกันเองและเป็นพลเมืองที่ดีด้วยการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดครับ คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ ห้า ธันวาคมนะครับขอเชิญชวนคนไทยทุกคนร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรณหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือตามสถานที่หน่วยงานราชการต่างๆในทุกจังหวัดและพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองอย่างพร้อมเพรียงนะครับกลับมาติดตามแตกประเด็นในวันพรุ่งนี้จากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสวัสดีครับ